แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับผมขอเรียนว่าเอาสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นไม่เคยได้รับการทาบทามไม่เคยได้รับการพูดถึงแล้วไม่เคยมีการปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งนี้แล้วก็ไม่เคยที่จะให้ความสนใจที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับตรงนี้เรียนยืนยันได้เลย นะฮะแล้วอย่าหาว่าอาจารย์คณินเป็นคนที่เอ่อ เอ่ออะไรนะครับทะนงตัว หรือว่าอะไรมากมายจนเกินไปนะครับที่ว่าไอ้ตำแหน่งแห่งที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่เคยเป็นนะฮะ เป็นมาแล้วหลายอย่างนะครับตลอดเวลาสามสิบกว่าปีนี้นะครับและแม้กระทั่งครั้งล่าสุดนี้นะครับได้รับการเสนอ นะฮะจากผู้ใหญ่ในพรรค เพื่อไทยนะครับให้ไปลงสมัครรับเลือกตั้งในนามในในบัญชีรายชื่อที่เรียกว่าปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทย ก็ยังปฏิเสธไปแล้วครับ โดยให้เหตุผลที่ว่าขอให้อาจารย์คณินเนี่ยอยู่ตรงนี้เถอะครับ นะอยู่ในฐานะที่จะช่วยชาติบ้านเมืองช่วยพี่น้อง ชาวนปชนะฮะช่วยพรรคเพื่อไทย ช่วยให้บ้านเมืองเนี่ยบรรลุเป้าหมายความเป็นประชาธิปไตยได้อย่างสมบูรณ์แท้จริงในอนาคตนะ เราทำอย่างนี้ได้ถนัดกว่า นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อยืนยันนะครับว่าอย่าไปสงสัยอาจารย์คณินเลยนะครับว่าจะไปแย่งตำแหน่งตรงนู้นตรงนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีเลยฮะกรุณาเถอะครับ แล้วก็ขอร้องทีนะครับสื่อมวลชนนะฮะถ้าจะมีอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับอาจารย์คณินนะครับโทรศัพท์ถามสักนิดหนึ่งฮะ อาจารย์คณินก็ไม่ใช่เป็นคนที่ ห่างไกลหรือว่าห่างเหินกับสื่อมวลชนนะครับสามสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่มีเพื่อนพ้องน้องพี่เยอะครับในวงการสื่อมวลชนแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ยักษ์ใหญ่นะครับที่เอาข่าวอาจารย์คณินไปพาดหัวนะครับเมื่อวานนี้โทรไปถามนะฮะน้องคนหนึ่งเขาอยู่ที่นั่นก็สนิทสนมขึ้นมานะครับ คำแรกที่เขาทักทายอาจารย์คณินว่าพี่คณินโดนเข้าแล้วไหมล่ะ ถามทำไมล่ะว่าทำไม ไม่ ใครอยู่ เวรข่าวหน้าหนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้ทำไมไม่ให้น้องก็โทรศัพท์ถามอาจารย์คณินบอกผมไม่ได้อยู่เวรอย่างนั้นนะ ไอ้สื่อมวลชนเขาก็มีเขาก็มีวิธีการนะฮะมีมีการบริหารจัดการของเขาไปแบบหนึ่งแต่ปัญหาที่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ปรารถนานะฮะ แล้วก็เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับไม่มีการมาพูดมาจามาทาบทามอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกฝ่ายในที่นี้นี่ผมขออนุญาตที่จะไม่ไม่เอ่ยนามนะครับ แล้วก็โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับผมในเมื่อมีโอกาสมาแถลงเพื่อทำความเข้าใจในแล้วเนี่ยนะครับ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตที่จะแสดงความรู้สึกว่า นะ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งคนเสื้อแดงเนี่ยได้ต่อสู้กันมายาวไกล เขาได้เสียสละเขาได้สูญเสียไปเยอะมาก ไม่ใช่ลำพังเพียงแค่เกือบร้อยชีวิตนะครับที่สูญเสียไป นะครับคนที่บาดเจ็บ สองพัน กว่าคนคนที่ต้องไปติดคุกติดตารางโดย เรียกว่าไม่ได้ผ่านกระบวนวิธีพิจารณาความอาญาตามปกติเลยนะฮะใช้กฎหมายพิเศษนะฮะมาเล่นงานตลอดเวลานะครับ แล้วก็ความทุกข์ยากของประชาชนที่ถูกกดขี่ข่มเหงนะถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพนะครับโดยใช้กฎหมายพิเศษกฎหมายเถื่อนนะฮะ แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มีความหมายเลยนะครับในยามที่ผู้มีอำนาจต้องการที่จะเอากฎหมายเถื่อนกฎหมายพิเศษมาใช้บังคับเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้คือความเจ็บปวดนะ ถ้าพี่น้องประชาชนที่เป็นแกนนำนปชมีความรู้สึกว่าท่านจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะกอบกู้ความสูญเสียหรืออย่างน้อยนะครับบำบัดเยียวยาความสูญเสียที่เขาเหล่านั้นเสียไปเนี่ยนะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านควรจะทำก็คือความสามัคคีนะครับ ความสามัคคีนะครับที่จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่เพราะถ้าไม่สามัคคีกันซะแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นช่องที่ คู่ต่อสู้ของเราซึ่งซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะอิทธิฤทธิ์ท่านมากมายมหาศาลเหลือเกิน แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะฮะ นะเพราะฉะนั้นลำพังเพียงแค่นี้นะฮะ ยังไม่สามารถที่จะรักทำความรักความสามัคคีให้เป็นที่ประจักษ์ได้นะครับเพราะว่าเวลานี้ต้องพิสูจน์แล้วครับที่ท่านบอกว่าท่านต่อสู้แล้วก็เป็นแกนนำ แล้วก็ได้ยืนหยัดต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเสี่ยงคุกติดเสี่ยงตารางตลอดจนกระทั่งได้รับเลือกตั้งอย่างชนิดถล่มทลายนี่นะครับถึงเวลานี้เป็นเวลาที่จะต้องพิสูจน์แล้วครับว่าท่านเองนั้น นะมีความรักมีความสามัคคีมีความเป็นปึกแผ่นแค่ไหนเพียงใด นะครับอย่างน้อยที่สุดนะฮะเป็นการเริ่มต้นว่าเราจะเริ่มต้นกระบวนการที่จะเยียวยานะฮะแล้วก็รักษาจิตใจนะฮะของพี่น้องประชาชนที่ได้ประสบความสูญเสียแล้วก็ได้รับความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนมาตลอดนะฮะแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับกระบวนการตรงนี้เลยนะครับคือประชาชนทั่วไปก็ได้รับความทุกข์ยากมาตลอดนะครับ ในเรื่องของการทำมาหากินนะฮะในเรื่องของการดำรงชีพแต่ละวันนี่นะครับลำบากยากแค้นมากที่สำคัญที่สุดก็คือสิทธิเสรีภาพที่มันสูญเสียไปนะฮะนับตั้งแต่การรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้นนะครับ มัน เอ่อเป็นความทุกข์ทรมานที่สุดนะครับบางคนอาจจะทุกข์ทรมานด้วยความรู้สึกด้วยจิตใจอย่างตัวผมเองเป็นต้นนะครับแต่หลายคนฮะเป็นจำนวนมากนะฮะได้รับความทุกข์ทรมานด้วยเขาถูกกระทำตรงๆนะฮะ ครอบครัวของเขาก็ลำบากเดือดร้อนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้นะฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องให้ปล่อยให้พรรคเพื่อไทยนะฮะผมขอเรียนอย่างนี้นะฮะปล่อยให้พรรคเพื่อไทยซึ่งเวลานี้รับผิดชอบอยู่เต็มๆแล้วนะครับ นะฮะได้ไปดำเนินการ ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนทั่วทั้งประเทศอย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ได้ตั้งขึ้นมาหรือว่าได้รับเลือกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะนะครับเขามีภาระที่จะรับผิดชอบประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันให้กำลังใจ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ท่านทำได้ก็คือนะฮะ มีความรักมีความสามัคคี แล้วก็สงบนะฮะสงบนะฮะมีอะไรที่ ข้องอกข้องใจนะฮะไม่พอใจกันไปนะฮะอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้ามันปรากฏก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าถึงแม้ท่านจะไปนั่งคุยกันสองคนในห้องนะครับมันก็วันรุ่งขึ้นมันก็เป็นข่าวพาดหัวได้ เพราะฉะนั้นการพูดการจาหรือการแสดงอาการอะไรต่างๆนั้นก็ควรจะให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นสรุปตรงสุดท้ายนี้แล้วนะครับก็ขอความเป็นธรรม นะให้กับตัวผมขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของผมขอความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยรักความยุติธรรมที่ได้ต่อสู้มายาวนาน แล้วได้สูญเสียไปเยอะ เป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของพวกเราจริงๆครับอย่าเอาเรื่องส่วนตัวหรือความรู้สึกส่วนตัวนั้นมาทำลายหรืออย่างน้อยก็เป็นอุปสรรคขัดขวางหรือว่าจะทำให้ไอ้กระบวนการในการที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของของเราในอนาคตนั้น